มาแล้วค่ะ อันนี้เป็นเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะ ที่แอนสั่งมาจาก LAZADA ค่ะ ได้มาเมื่อวานนี้เอง วันนี้เราจะมา unbox ให้ดูกันเลยนะคะ แกะกันเลย กล่องไปรษณีย์เอาออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าในกล่องเนี่ยเขาจะมีอะไรมาให้บ้างนะคะ ตามปกติพวกเครื่องทำวาฟเฟิล แอนมีตัวทำมินิวาฟเฟิลแล้วเครื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เครื่องทำโดนัทนะคะ แอนก็จะใช้ของ HOMEMATE หมดเลย ก็คือยี่ห้อนี้นะ HOMEMATE ก็คือของวีรสุเนี่ยแหละ เพราะว่า เขามีศูนย์ในไทยนะ ไม่ใช่เครื่องจีนนะ แล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถที่จะให้ความร้อนทั่วถึงนะคะ ก็คือทุกๆเครื่องของเขาเนี่ยทำให้สีขนมออกมาเนี่ยสวยน่าทานทุกชิ้นนะคะ แอนเคยมีตัวมินิแล้วนะคะ อันนั้นก็คือ จะทำพวกครอฟเฟิลอะไรไม่ได้นะคะ ก็คือจะเป็นมินิวอฟเฟิลตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ วอฟเฟิลสูตรปกติสูตรคีโตอย่างเงี้ยได้ มันก็เป็นไซส์แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะสำหรับทำแบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะมาแบบใหญ่ ใหญ่เลยนะคะ สีเขาก็จะมาตรฐานนะ ก็จะประมาณนี้ ปลั๊กนะคะ สายยาวประมาณนึงเลยนะคะ นี่นะคะ ก็โอเคเลยนะ แกะออกมาปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีฟิล์มติดนะคุณผู้ชม ก็สามารถที่จะแกะออกได้เพราะว่าเวลาทำเนี่ยมันก็จะร้อนไปหมดเลยตรงนี้เนี่ยจับไม่ได้นะ ก็จะมีความร้อนนะคะ นี่เขาก็จะเคลือบเทฟลอนมาอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยขนมที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวาฟเฟิลไม่ว่าจะเป็นครอฟเฟิลอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ติดนะคะ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยถึงมันจะมีระดับความร้อนเนี่ย ตามปกติแล้วเครื่องทำวาฟเฟิลของวิรสุของ HOMEMATE เนี่ยเราจะเปิดที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่เสมอเลยนะคะ เอาละ ได้เครื่องมาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านบนเครื่อง ด้านข้าง ด้านหลังเนี่ยเขาจะสามารถที่จะ เก็บสายแบบนี้ได้นะคุณผู้ชมเวลาเราเก็บเนี่ย เราก็จะสามารถตั้งแบบนี้ได้ ตั้งแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เก็บสาย ได้ นี่นะคะในกล่องก็จะมีในส่วนของคู่มือมาฝากด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีสูตรนะคะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าในนี้เนี่ยนอกจากจะมีวิธีการใช้งานนะคะ สเปคเครื่องต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีสูตรขนมวาฟเฟิลมาให้ด้วยนะคะ สามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลยวาฟเฟิลช็อกโกแลตขนมวาฟเฟิลรสวานิลารสต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นอกจากภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอื่นๆด้วยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แอนก็เนี่ยค่ะ เปิดมาที่ไฟเบาสุดนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวรอไปติดตามสูตรนะคะ ขนมวาฟเฟิลสตรีทฟู้ดแบบเกาหลีจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้าค่ะ